สวัสดีค่ะที่นี่สถานปฏิบัติธรรมหลวงปู่เทพโลกอุดรทับลานนะคะตั้งอยู่ที่757หมู่1ตำบลบุพรามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะวันนี้สถานปฏิบัติธรรมได้มีโอกาสดูแลช่วยเหลือฟื้นฟูนะคะท่านอาจารย์ลำไยนะคะท่านเป็นข้าราชการบำนาญ ท่าน มีปัญหาด้านสุขภาพคือเส้นเลือดขอดนะคะเส้นเลือดของท่านที่ขาซ้ายเนี่ยโตเท่ากับนิ้วก้อยนะคะมาเป็นเวลา30กว่าปีนะคะและขณะเดียวกันท่านก็มีอาการเกร็งที่
ตะคริว
เป็นตะคริวเกร็งนะคะมีอาการปวดนะคะทรมานมากวันหนึ่งท่านอาจารย์ได้มีโอกาสใช้ที่นอนปรับธาตุบ้านใบบุญนะคะผลของการใช้ที่นอนเป็นอย่างไรเดี๋ยวอาจารย์นุชจะให้ท่านอาจารย์ได้บอกกล่าวนะคะ ค่ะอาจารย์คะ อาจารย์ได้ใช้ที่นอนปรับธาตุบ้านใบบุญแล้วเนี่ย อาการที่ท่านอาจารย์เป็นเส้นเลือดขอดเนี่ย ลดลงอย่างไรบ้างคะใช้กี่วันถึงลดหรือยังไงคือแรกเป็นยังไงบ้างคะท่านอาจารย์
คืนแรกก็จะเป็นแบบเหมือนกับมีไฟฟ้าสถิต
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ก็ ใช้ไปก็มันก็จะไม่เป็นละ
ค่ะ
ร่างกายก็จะดูดีแล้วตะคริว ที่ขาก็ไม่เป็นตะคริวแล้วก็ พอมาดูแล้วไอ้เส้นเลือดที่ตัวนี้มันจะยุบลง
ค่ะ
ขาซ้ายจะยุบลงเยอะเลยค่ะ
ตอนนี้จากที่ถ้าเกิดว่าอาจารย์เป็น 100% เนี่ยลดลงไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
โอ้ก็เยอะอยู่นะคะประมาณ 70% แล้วค่ะ
70% นะคะอาจารย์ใช้ที่นอนไปประมาณกี่เดือนคะเนี่ย
เดี๋ยวนี้ไปประมาณ 3-4 เดือนแล้ว 3-4 เดือน
3 เดือน 3-4 เดือน ลดไป
ค่ะ 70%
70% อาการปวดไม่มี
ไม่มีแล้วก็ไม่เป็นตะคริว
ค่ะ ไม่เป็นตะคริว
ค่ะไม่เป็นเมื่อก่อนจะเป็นบ่อยมาก
ค่ะ
ค่ะ
แล้วสิ่งที่ได้มานอกจากนั้นแล้วมีอาการหลับลึกหลับสบายด้วย
หลับลึกแล้วก็หลับสบาย
ค่ะดูหน้าตาท่านอาจารย์แจ่มใสขึ้น
ค่ะ
สดใสขึ้นมีคนทักไหมคะ
มีอยู่ค่ะ ก็ใช้ที่นอน
<laughs> ค่ะ ค่ะค่ะอาจารย์อยากจะบอกอะไรท่านอื่นๆที่มีอาการไหมคะ
ถ้ามีอาการเป็นตะคริวหรือเป็นตัวนี้ก็น่าจะลองใช้ดูนะคะ
ค่ะ
ลองใช้ดู
ค่ะ
ก็จะดีขึ้น
ค่ะ
ดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็หลับสบาย
ค่ะขอบพระคุณท่านอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ